ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมพามาดูงานคัน หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น ห้า นะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ตรงนี้อยู่อยู่ตรง นครหลวงนะครับ นครหลวงอยุธยานะครับ ก็ตอนแรกนะครับ เท่าที่คุยกับเจ้าของที่นะครับ ตอนแรกก็คือเขาจะทำเป็นคันล้อมนะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยน เปลี่ยนแผนใหม่นะครับ เปลี่ยนแผนใหม่ก็เลยมันไม่เป็นคันล้อมแล้วนะครับ มันกลายเป็นคล้ายๆกับร่องสวนนะครับ แต่ว่าร่องเนี่ยเขาไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นให้มันให้มันดูดีนะครับเขาเน้นแค่ว่า ขุดให้เป็นร่องแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงปลานะครับ ก็เลยต้องการให้ร่องมันใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็ลึกเพื่อที่จะ เก็บน้ำได้เยอะ แล้วก็สามารถใส่ปลาได้ ใส่ปลาได้เยอะนะครับ ก็ในส่วนของหลังคันนะครับเขาก็จะปลูกเป็นพวก ผลไม้นะครับ พวก ขนุน อะไรพวกนี้นะครับ เอาไว้ขายนะครับ แล้วก็ในร่องเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงปลาพวกปลานิลพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าทำแล้วก็ ทำแล้วก็สามารถเลี้ยงได้ทั้งปลาแล้วก็ปลูก พืชผลเกษตรได้ด้วยนะครับ เขาบอกว่า คุ้มค่านะครับ ดีกว่าขุด เป็นบ่ออย่างเดียวนะครับ ก็ ก็ สังเกตหลายๆเจ้านะครับ เขาก็จะมี อ่าแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีแบบ มียังไงอะ มีสไตล์สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แบบบางคนเขาก็จะอ่า ออกแบบ แต่คนเนี่ยเขาจะออกแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับ มีที่นะครับ แล้วก็อยากจะ อยากจะตักร่องสวนนะครับ หรืออยากจะขุดบ่อทำโคกปลูกบ้าน หรือจะ อ่า ยังไงอะขุดข้างหลังให้เป็นบ่อ แล้วก็เอาดินนะครับ มาถมที่ข้างหน้าเพื่อที่จะไว้ปลูกบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับ หรืออยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองไป ย้อนดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็พอดีวันนี้ผมตั้งใจมาเป่าหม้อน้ำนะครับ เพราะว่าเอ่ออากาศมันร้อนนะครับ แล้วก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อากาศก็ร้อนมากๆด้วยนะครับ เราก็เลยติดถังลมนะครับ มาเป่าหม้อน้ำรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนกรองอากาศด้วยนะครับ ขนาดตัวเราเองนะครับยังร้อนเลยนะครับ ทีนี้เครื่องจักรนะครับ มันสตาร์ทเครื่อง แช่ไว้ทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องร้อนอยู่แล้วนะครับ ก็วันก่อนนะครับ ก็มีทีมงาน รถดัมจรัสสวยๆนะครับ ก็เขามาซื้ออะไรนะครับ แถวที่จังหวัดสุพรรณนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้มาเที่ยวบ้านผมนะครับ ก็ เขาก็ได้มาลองขับซูมิโตโม่หนึ่งร้อยสามสิบรุ่นหกนะครับ ก็ท่านใดยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปก็ลองเข้าไปดูคลิปในช่องของรถดัม จรัสสวยๆได้นะครับ ส่วนคันหนึ่งร้อยสามสิบรุ่นหกนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะไปลงงานทำบ่อกุ้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอทำบ่อกุ้งเสร็จก็เดี๋ยวจะไปโรงงานที่ จังหวัดสุพรรณนะครับ ตัวจังหวัดนะครับ เป็นงานขุดบ่อถมที่นะครับ แล้วก็มีซอยร่องสวนด้วยนะครับ ค่อนข้างร้อนนะครับ อากาศ แดดแรงมากเลยนะครับ ถ้าผมถ่ายจากฝั่งทางนู้นมานะครับ แล้วมันทีนี้มันมันย้อนแสงนะครับ ภาพมันจะออกมามืดนะครับ ผมเลยผมเลยต้องยืนมุมนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ครบทุกมุมนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้น ขึ้นให้ดูนะครับ ว่าแต่ละมุมเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนจบงานนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนจบงานให้ดูกันอีกทีนะครับว่าพอ เราทำเสร็จแล้วนะครับที่เขาออกมา เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมุม ดูบ้างนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ก็เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับว่า ว่าให้มันเสร็จเรียบร้อยกว่านี้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ คำถามนะครับที่ผมถามไปนะครับว่าคันรุ่นหกของผมนะครับ ได้กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ ยังไม่มีท่านใดตอบถูกสักคนเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครตอบถูกนะครับ ก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ เข้าไปตอบคำถามได้นะครับ ก็ถ้าใครตอบถูกผมก็ จะแจกแหวนทองให้นะครับหนึ่งวงนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครตอบถูกนะครับ ก็ตอนนี้ผมถ่ายคลิปนี้ผมถ่ายวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเมษายนนะครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตอบถูกนะครับ เห็นไหมครับมันมันมีฝุ่นของอ่าพวกเศษเศษหญ้าแห้งพวกนี้นะครับมันปลิวนะครับแล้วมันก็จะเข้าไปติดอยู่ในอ่าแผงหม้อน้ำนะครับเพราะว่าหม้อน้ำเนี่ยอ่ามันจะดูดมันจะดูดอากาศนะครับใบพัดเนี่ยมันจะดูดอากาศเข้านะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันก็จะดูดนะครับ ก็ ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับมีที่แล้วก็อยากจะตักร่องสวนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปตอบคำถามนะครับเข้ามาตอบกันเยอะๆนะครับ โอเคครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ